สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้นะคะแม่หมูจะพามาลุ้นรางวัลด้วยกันเนาะค่ะที่บ้านเจลอตเตอรี่เนาะค่ะงวดวันที่1ตุลาคม 2566 ค่ะบ่าวเฒ่าเพิ่นก็มาตั้งกล้องถ่าแล้วค่ะท่านผู้ชม มาเบิ่งว่า งวดนี้จะเป็นจังไดบ่าวเฒ่าจะ ได้เฮบ่งวดนี้
หลัก
จะได้เฮบ่มื้อนี้
เตรียมไทยเฮ่พี่น้องจะได้เฮ่หรือบ่ได้เฮ่
<laughs>
ลอตเตอรี่ก็เตรียมมาลุ้นแล้ว
ใส่ลอตเตอรี่
และหลักที่หกค่ะ
โอ้
ให้ใส่ในภาชนะ
50ใบ
กลมๆนะคะ
เปิด 50ใบ
นั้นเจ้าหน้าที่เสี่ยงหยิบนะ
เอาท่านผู้ชม เอาไป
ลูกยางหมายเลข
ลุ้นพร้อมกัน
เพื่อให้ท่านประธาน
ค่ะ
เอา
กรรมการเสี่ยง
เจลอตเตอรี่ก็ยังบ่ได้มาแม่นบ่
หนึ่งหลักค่ะ
ยังบ่ได้เข้าบ้านเลยเจลอตเตอรี่
จะการออกรางวัลหลักใด
มาเบิ่งรางวัลนำกันค่ะท่านผู้ชม
ออกรางวัลเลขหน้าสามตัวสองครั้ง ภูมิพัฒน์ตุ้ยสารค่ะเจ้าพนักงานปกครองชำนาญการสำนักการสอบสวนและนิติการค่ะและหลักสิบคือผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินนางสาวบุญนุชขันธรูจีผู้อำนวยการสำนักตรวจสอบการดำเนินงานที่2พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้าย2ตัว
ท่านผู้ชมค่ะลุ้นนำกัน เลขท้าย 2 ตัว
เอา
ถึงแต่นี่เด้อบ่าวเฒ่าจ้ะ
นาทีละจิกนาทีละจิกท่านผู้ชม
ใจเต้นตุบๆตับๆแล้วบาดนี้เจลอตเตอรี่ก็อยู่บ่เป็น
พี่น้อง
<laughs> บ่าวเฒ่าก็อยู่บ่เป็นแล้ว
รางวัลเลขท้าย2ตัว งวดวันที่1ตุลาคม2566เลขที่ออก
66โอ้ย66
6 6 6ฟังอีกครั้งนะคะ
66โอ้
66
รางวัลเลขท้าย 2ตัว
ผู้ใดล่ะจะถือ 66
มี
งวดวันที่1 ตุลาคม
โอ้
พี่น้อง66
2566เลขที่ออก
มีบ่ล่ะบ่าวเฒ่า
66นี่ท่านผู้ชม
6
66โอ้ยเนาะ 66วันนี้แหม
66ก็มีเอา รุ่นรางวัลที่หนึ่งกัน
รางวัลเลขหน้า3 ตัว
เนาะครับ
โอ้ยท่าน
รางวัลเลขท้าย 3
รุ่นรางวัลที่
ผู้ชม
ตัว
หนึ่งกัน
และรางวัลเลขท้าย 2ตัวออกไปครบแล้วค่ะ
คือมาออก 66จังซี่นะจะว่า67ก็บ่ว่าเนาะ
นะครับ
ค่ะ
ต่อไปนะคะจะทำการออกรางวัลที่1ค่ะเงินรางวัลรางวัลละ 6ล้าน
67ยังจะมีคนถืออยู่เด้ เอาค่ะท่านผู้ชม
ผู้ใดเนาะเอา66เนาะ
บาท รางวัลข้างเคียงรางวัลที่1 มี2
ลุ้นรางวัลที่ 1ต่อเนาะค่ะ
มื้อเช้านี่มีอยู่
รางวัลนะคะแจ้งให้ประชาชนผู้เข้าชม
ค่ะท่านผู้ชมค่ะ
รอลุ้น
การออก
ลุ้น
ด้วยกัน
รางวัล
รางวัลที่ 1ด้วยกันนะคะ
ได้ทราบพร้อมกันทั้ง6หลักค่ะ
รอลุ้นด้วยกันรอลุ้นด้วยกัน
รางวัลที่1งวดวันที่1ตุลาคม 2566เลขที่ออก
มาแล้วมาแล้ว
7
7
2
2 7
7
7 2 7 2 0 2
2 0 2 202
2 7 2
มีบ่
โอ้ 202
0 2 ฟังอีกครั้งนะคะ
โอ้ย 202
รางวัลที่
โอ้
1งวดวันที่1ตุลาคม 2566เลขที่ออก
272 โอ้ยค่ะท่านผู้ชมออก
7 2 7 2 0 2 โดยที่รางวัลที่1ค่ะมีรางวัลข้างเคียงรางวัลที่1 จำนวน 2รางวัล
727 โอ้ยท่านผู้ชม บ่มีเลย เนาะ
ไม่มีใครถูก
เลขที่ถูกรางวัลคือ
ค่ะ เอาท่านผู้ชม
7 2 7 2ที่
เฮามัก
โอ้ค่ะท่านผู้ชม
1ที่ 2ที่ 3ที่ 4ที่5รางวัลข้างเคียงรางวัลที่1
7ไปอยู่ทางหน้าเนาะค่ะ 202ข้างบนออก202ข้างล่างออก66เนาะค่ะท่านผู้ชมเอาไปเบิ่งมีสำนักใดเขาเนี่ยเนาะค่ะท่านผู้ชมตามบ่าวเฒ่าไปเลยค่ะ
เอาท่านผู้ชม มาเบิ่งน้ำกัน อันนี้ สายด่วน เลขวงในอ๋ออันนี้ พอเซียนอุดรนะครับโทรมาตอน
ตอนเที่ยง
เที่ยงครับผม
ก่อนเที่ยง
270นะครับมาตัวนี้ครับเป็นมา3ตัวตรงหางเดียว270นะครับ จากพิษณุโลกนะครับเพิ่นให้ล่าง นะครับให้ล่าง20ไปบน02พี่น้องก็ถือว่าผิดนะครับล่างไปบน ล่างไปบนถือว่าผิดนะครับผม เพิ่นให้ล่างมาแค่นี้20 21 28โอ้เสียดาย ล่างไปบน นะครับ จากพิษณุโลก ปูกูแก้วนะครับผม วิ่งบนวิ่งศูนย์ นะครับเลขวิ่งแกแม่นเน้นที่ศูนย์เลยครับให้208นะครับปูว่า3ตัวตัดเอา นะครับตัดเอา นะครับ ตัดเอาด้วยครับมา02มา20นะครับปูกูแก้ว นะครับถ้าตัดชุดนี้แต่ว่าชุดที่ปูตัดให้บ่เขาพี่น้องแต่ว่าปูว่า3ตัวตัดเอา208ปูกูแก้ว นะครับสูตรทำเงินนะครับสูตรทำเงินปูสายตัดกับแมนด้วยครับเลขในตาราง นะครับสูตรเน้นนะครับ วิ่ง2กับ1นะครับ บนล่างเน้นที่2พี่น้องแต่ว่าปูบริจับมาน้ำกันแถวล่าง นะครับมา 02ท่านผู้ชม
มา 02 นะคะ
สูตรทำเงินนะครับ ปูสายตัดชุดสรุปวิ่งบนวิ่ง2อยู่พี่น้องนะครับ
เสียดายเนาะค่ะ 772ไปอยู่ข้างหน้า
ชุดสรุป นะครับ ในชุดสรุปปูมี เดี๋ยว2พี่น้องเบิ้งมี20บ่ท่านผู้ชม นี่บ่ เลขวิ่งนะครับมาแต่เลขวิ่งท่านผู้ชมวิ่งบนวิ่ง2นะครับปูสายตัด หลวงพี่ลึกลับนะครับ มาแต่เลขติดเป็นอยู่ครับแต่ว่าให้ล่าง20ไปบน02ก็ถือว่าผิดนะครับเนาะ ให้ล่างไปบนนะครับหลวงพี่ลึกลับ นะครับผม ช่างทำห้องน้ำนี่พี่น้อง นะครับที่เพิ่นนอนอยู่วัดครูบาวัดป่าท่านผู้ชม
ไปเมื่อแรกเพิ่นก็ให้
ไปมือแรกที่เพิ่นเว้า
902 เลยค่ะ
ที่ว่าโดนหลอก
ค่ะ
นะโดนผีหลอก อยู่วัดนะครับนอนอยู่วัดนะครับผม เพิ่นว่ามัก902พี่น้องนี่ครับ902นะครับช่างทำห้องน้ำนะครับมาชุดที่เพิ่นให้ที่แรกพี่น้อง02ตรงๆเลย นะครับช่างทำห้องน้ำถ้าท่านใดได้ชมคลิปแรกที่ไปที่เพิ่นเราว่าเพิ่นนอนอยู่วัดแล้วโดนหลอกพี่น้องโดนผีหลอกนะครับผม ปูที่พักสงฆ์เลขวิ่งนะครับแล้วก็ปูว่าให้ตัดเอาเลขทะเบียนรถปูเลขรถ ฝันเกี่ยวกับรถพี่น้อง2780นี่ครับมา20มาตัวที่เบาเถาติ๊กไว้เลยติ๊ก2780มา2กับ0มา20วิ่ง0นะครับปูที่พักสงฆ์ เอา วิ่งบนล่างนะครับ ปู578เขาตะเล็กวิ่งท่านผู้ชม6กับ7โอ้มา66นะครับ มา66นะครับเอา เลขวิ่งเขาหลายสำนักพี่น้องหลวงพี่เลขวิ่งนะครับเพิ่นไก่วิ่ง9กับ0เพิ่นมารูดเอาเลยนะครับ มา02อยู่พี่น้องหลวงพี่เลขวิ่ง ปูบ้านดุงกับเน้นที่0ครับท่านผู้ชม เน้นที่0 5 0 4 0 3 0ขาดแต่02ปูบ้านดุงเลขวิ่งก็แม่นนะครับปูบนภูวิ่ง2กับ3บนล่างนะครับเลขเด่นนี่ครับ2 3 5 7นะครับเด่นที่2นะครับ2 7 7 2ไปอยู่ทางหน้าท่านผู้ชม7 2 7 2 0 2โอ้นะครับผม เอา ครับ พ่อเซียนอุดรนะครับบนวิ่ง0ครับบนวิ่ง0เลขวิ่งกับมาอยู่ครับผม เลขวงใน270กับมา20นะครับถ้าตัด พ่อเซียนทองเขาเตเลวิ่งครับ6กับ7มา6นะครับดับล่างดับ5เลขดับล่างก็ถือว่าแม่นนะครับท่านผู้ชม ปู่โนนสวรรค์ เด่น0เลยครับผม เลขติด056นะครับให้65ท่านผู้ชม65มา 66 เลขดับนี่ครับเลขดับอยู่ดับสนิทบนล่าง2
เลขดับก็อยู่นะคะ
3 1 4 8 5 0 6 2 7 3 8ดับสนิทดับอยู่เลขวิ่งวิ่ง0พี่น้อง นะครับให้65เพราะว่าเลขติดมี056โอ้ครับผมแม่นอยู่ครับผมแต่ว่าจับคู่หัง เลขน้องสาวพ่ออ้วนนะครับ มาแต่หลักร้อยให้หลักร้อยหากับ2ให้หลักร้อย5กับ2มา202หลักร้อย พอแต้มบนมาแต่หลักหน่วย1กับ2นะครับ มา2หลักหน่วยมา2หลักหน่วยอยู่ท่านผู้ชม พอแต้ม ปู่05นะครับ205พี่น้อง250ชุด3ตัว นะครับ250นะครับเลขเด่นเห็นไหมเด่น6กับ0วิ่ง6กับ0ปูขีดเส้นใต้ไว้ให้6มา66 0มา02นะครับชุด3ตัว250นะครับผมเอา นะครับอันนี้ก็ ปูจอมปลวกนะครับวิ่ง861นะครับให้ตะ68 5 6 6 1เน้นคัก
โอ้
61มา66เอาท่านผู้ชม
ชุดในตารางเลยเนาะค่ะ
ชุดในตาราง
เข้าสามตัวเลย
นี่ครับ
ค่ะ
ชุดนี้สูตรนี้ครับ มี2นี่ครับมี2สูตรชุดของปูอันนี้สูตรหนึ่งนี่สูตร2สูตร2นี่เขาในตาราง202เอาท่านผู้ชม
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม เอาค่ะท่านผู้ชมก็ได้เห็นกันแล้วเนาะค่ะว่าสำนักไหนเข้าเนาะค่ะสำนักไหนหลุดเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะแต่ว่าส่วนมากเนาะค่ะเพิ่นจะให้มาแต่ละอาจารย์นะคะจะให้7227มานะคะกับออกข้างหน้าเนาะค่ะท่านผู้ชมก็เสียดายอยู่เนาะค่ะ6เนาะค่ะก็มา66เนาะค่ะส่วนมากเพิ่นก็จะให้67 6 5ไปเนาะค่ะท่านผู้ชม ก็เป็นตาสิเสียดายเนาะค่ะบ่าวเฒ่าก็ข้อตกอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม เป็นกำลังใจให้บ่าวเฒ่าเนาะค่ะท่านผู้ชมก็ต้องขอโทษขออภัยท่านผู้ชมนำแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะแนวทางมีงวดเข้างวดหลุดนะคะงวดนี้ ตามกันต่อเนาะค่ะท่านผู้ชมสำหรับใดเข้านะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่หมูก็ต้องขอตัวก่อนเนาะค่ะสำนักใดเขาแม่หมูก็จะตามให้ท่านผู้ชมทุกเก่าเนาะค่ะท่านผู้ชม พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ